ชมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ ผมเอสนะครับมาอยู่ พาคุณผู้ชมมาชม เลข เจ้าแม่ตะเคียนทองวัดเต่าทองนะครับวัดเต่าทองวันนี้มีพิธีการอัญเชิญเจ้าแม่ตะเคียนมารวมกันนะครับมารวมกันแล้วก็ อัญเชิญร่างของปู่ย่าตายายของ อ่าตะเคียนนะครับมาอยู่ในบ้าน เรือนไทยนะครับวันนี้ก็มาชมบรรยากาศด้วยกันนะครับ มาชมบรรยากาศด้วยกันว่าวันนี้จะได้เลขตัวเลขตัวไหนนะครับต้องติดตามแล้วก็ ติดตามด้วยกันอย่าลืมกดแชร์กดติดตามช่อง ไว้ด้วยนะครับ อ่าช่องคุมทรัพย์พญานาคและติดปัน Channel ด้วยนะครับผมเป็นแนวทางขอบคุณคุณผู้ชมมากครับ ดูในแมคโครเหมือนก็จะมีตัวเลขนะคุณผู้ชมนะ ครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะเจ้าแม่ตะเคียนที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับมารวมกันทั้งหมดนะฮะ ต่อไปคงจะให้โชคให้ลาภ พ่อแม่พี่น้องนะครับที่มาร่วมบุญแล้วก็ที่พ่อแม่พี่น้องที่มาชม ตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ วันนี้ได้ตัวเลขยังครับวันนี้
อะไร
ได้เลขยังครับ
เลขอะไร
เลขได้เลขเลขหวยยังวันนี้
อ๋อนะ
ยัง ทางนู้นได้ยังครับ
โอ้ยไม่ได้หรอก
ยังไม่ได้
จ้า
เก็บไว้นะไม่ถูกนะต้องบอก <laughs>
พูดนานๆเฮ้ยเล็ก
นะ
สวัสดีค่ะคุณจำได้พวกพี่มุก
ได้ไหม ได้เลขบ้างไหม ได้
ก็เห็นตรงนั้น
ได้ตัวไหนนะ ที่เห็นเห็น
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
จ้ะ
เห็นตรงไหนตรงแม่ตะเคียน
อืม
อ๋อเจ็ดเจ็ดสามอ่าคนพี่เห็นเจ็ดสามนี่ อืมสาธุสาธุเห็นเจ็ดสาม
มันจะเจ็ดสามกับสองสาม
เหมือนเจ็ดสามกับสองสาม ครับผมอ๋อ เนี่ย นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่ได้ อัญเชิญเจ้าแม่ตะเคียนบริวารของท่านมารวมกันเกือบหมดแล้วนะครับ มาไว้ที่เดียวกันจะหมดแล้วนะครับ ก็ เอาไว้บนทำฐานข้างล่างไว้เรียบร้อยเลยฮะก็ เขาเรียกว่าไม่เปียกน้ำเปียกฝนแล้วครับตอนนี้นะครับ บริวารของท่านก็เยอะ บริวารท่านจะเยอะนะครับเนี่ย ครับในส่วนของปู่ตายายนะครับ บริวารที่เป็นองค์ ที่เป็นองค์จริงๆก็จะอยู่ในกระท่อมของท่านนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตปู่เด้อขออนุญาตไปทำให้ญาติธรรมได้ชมนะฮะเนี่ยฮะ สวยมากนะครับ นะครับ เป็นบารมีนะฮะคุณผู้ชมได้ชมนะครับ ปู่ กับยายตานะครับ ตาก็มีสบายยังสวยงามมากเลยครับวันนี้นะฮะ แล้วก็ลูกหลานบริวารของท่านนะครับ มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาแล้วครับตอนนี้ ขออนุญาตพาคุณผู้ชมชมคลิปแบบยาวๆเลยนะฮะ นี่ก็ยังไม่หมดอีกนะฮะ ก็ถ้ามีทุนท่านผู้ใหญ่นะครับ ท่านบอกว่าจะมีการ ทำพิธีบวงสรวงอันใหญ่นะยิ่งใหญ่นะครับนะจะมีบวงสรวงเข้าทรงยิ่งใหญ่นะแต่ว่าตอนนี้ทุนไม่มีนะก็รอก่อนรองบประมาณก่อนนะครับ ตัวไหนครับเมื่อกี้นี้ เทียนด้วยตัวไหนนะ ตัวไหน อะไรครับ ตัวไหนนะเมื่อกี้นี้
นี่เขาถามว่าในเลขอยู่ตรงไหนผมว่านี่
นั่นแหละ บัญชาบัญชาเห็นตัวไหนนะเมื่อกี้เนี่ย ตัวเลขออกอยู่ตัวนี้นะเมื่อกี้เนี่ยนะ เห็นหรือยังเลขครับ นะ เห็นตัวไหน เห็นตัวไหนครับ เป็นเป็นตัวอะไรนะ
สองสาม
นะ
สองสามกับเจ็ดสาม
สองสามกับเจ็ดสามอ๋อสองสามกับเจ็ดสาม องค์นี้แหละจะให้โชคเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
นานไหมครับจะมีพิธีบวงสรวงครับท่านผู้ใหญ่
ก็ก็รองบประมาณดูก่อนครับ
รองบประมาณตอนนี้งบประมาณไม่มีเนาะ
เพราะช่วงนี้หมดแล้วครับที่เราบริหารจัดการ
หมดแล้ว
ครับ
ถ้าท่านให้โชคงวดนี้ก็อาจจะได้เพิ่มมาอีกเรื่อยๆเนาะ
ก็ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
ก็รอก็รอดูความเหมาะสมก่อน
ครับความเหมาะสมแล้วก็ความพร้อม
ต้องต้อง ความพร้อมด้วย
พร้อมปัจจัยพร้อมด้วยพี่น้องประชาชนด้วยเนาะ
ครับ
ความพร้อม ก็รอติดตาม ตามช่อง YouTube ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับตามติดตามช่องทิศพันธ์ Channel ด้วย ขุมทรัพย์พญานาคด้วยนะครับ ครับคุณผู้ชมนี่ก็คือกำลังที่จะ จัดเรียงให้สวยงามจัดเรียงให้ เป็นการ อยู่ร่วมกันของบริวารเจ้าแม่ตะเคียนลูกหลานนะครับมาอยู่ร่วมกันทั้งหมดเลยนะครับก็กำลังแต่ง กำลังจัดอยู่นะครับก็คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามด้วยนะครับ ให้กำลังใจ แอดด้วยนะครับแอดมินทิพันธ์ Channel ด้วยนะคุณผู้ชมครับอย่าลืมติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ตัวเลขไม่พลาดแน่นอนนะครับให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณคลิปนี้นะครับขอบคุณผู้ชมที่รับชมมากนะครับขอบคุณมากนะครับที่เป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวมีคลิปลงเรื่อยๆนะครับติดตามด้วยติดตามด้วยให้กำลังใจกันด้วยขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ไปไปเชิญไว้เลย จะได้อยู่ ฟังฟังกล้องอะไร ฟังกล้องอะไรเนาะ แก นะฮะเคลบาบเฮ้ย ว่าบาบพุตเตอร์ แค่ดาวป้องของสู้บ่ ไปบ้านนี่เทิร์นนะ เดียว
ที่คุณลุงบอกบอกให้แล้วสามตัวสามครั้งอ่ะแต่ไม่
นี่
ครับ
เห็นเลยเห็นไหม
ยังไม่เห็นครับยังไม่เห็น
ยังไม่เห็นเลย
ครับ เขาไม่ทันให้เนาะ
โอ้บอกว่าสามตัวสามครั้งนะครับ
ก็ให้ให้ทางอื่นก่อนนะ
เอา
ใกล้ๆก็ให้รัง
อาบน้ำให้ด้วยครับเอามาแล้วก็
เราใหญ่
อาบน้ำด้วย
อาบน้ำให้ท่านด้วยนะครับ
คะแนนเราเราป้องเราจะเราป้องมันเล่าหรอมัน
ตะเบียยวงมาตะเบียยวงเลยลูกหลานเออ
เดี๋ยวเขาก็ไม่ให้ยายนะเรายุ่งอ่ะบางทีน้องยับเรายุ่ง
ให้ลูกหลาน
ได้ปลดทุกข์จาก
มีโชค อืม
จากหนี้สิน
หมดหนี้หมดสินไป
ครับวันนี้หมดสิ้นไปไม่ขอ
เพื่อว่านี่นี่มันเหมือนมีตัวเลขหรือเปล่า
ไม่ขออะไรมากหรอกครับ
เนี่ยขาวๆตรงนี้
น่าจะประมาณนั้นมั้งผมก็ อืม
เห็นไหม
ครับ
เห็นเป็นเลขอะไรไหม
เออนี่
ตรงนี้ครับ เหมือนเลขแปด
น่าจะแปดห้าอะไรวะ
เลขหก หรือว่ามีสามมาด้วย
ผมว่าสาม
เออสามนะครับต้องหันให้ทุกทิศนะครับท่านผู้ชมที่ดูแล้วก็สแคปเอาไปแล้วก็หันดูด้วยนะครับทุกทิศเลยนะครับ
ครับ
อาจจะเป็นโชคครับเป็นโชคนะ
มองทางไอทีมองบุญเราดุงเบี้ยแล้ว
นะครับ
เลขเลขเลยนะเนี่ย
อ๋อนะครับ ชัดมากครับชัดมากครับ
ชัดเลยเนี่ยชัดจริงๆด้วย บางทู
เป็นเลขอะไรนะครับ
บางทูก็เหมือนสองแต่ว่าใช่หรือเปล่าเนาะ ข้างหน้าสุด
อ่ามีคนบอกว่าสามเจ็ด
เหมือนไหม
เหมือนเหมือนแปดสามด้วยนะ
อ๋อ
เหมือนแปดสามเจ็ดอะไร
และขอไม้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
บัญชาครับบัญชาวันนี้
อะไรแล้วครับ
ทั้งเหงื่อครับบันเหงื่อแตกเต็มแล้วครับ หลบให้ยายก่อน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 บัญชาหลบให้ยาย
บัญชาเดี๋ยวให้บัญชาดูให้ฮะ
นี่หลังจากที่ท่านผู้ใหญ่ได้รด อาบน้ำ
บัญชาเลยดูชัดมากเลย
มีตั้งหลายมีมีตั้งหลายนี่แล้วนะแต่ว่าผู้ใหญ่เพิ่งมารดวันนี้นะครับพอรดแล้วผมเห็น
ฮะ
สามห้าเจ็ด
ฮะ
นี่ผมว่าแล้วสามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ด ฮะบัญชาเห็นสามห้าเจ็ด
ครับ
บอกใหม่สิบัญชา
นี่
ตรงไหนตรงไหน
สามห้าเจ็ดนี่
สามห้าเจ็ดอ๋อเดี๋ยวลบหน่อยงั้นมาแล้วอ่ะ
สามห้าเจ็ด อีกแล้วนะครับ เลขจากบัญชาสามห้าเจ็ดนะ
โอ้โหคุณพี่ลอตเตอรี่ช่วยด้วยต้น ช่วยทุกคนทุกท่านเลยนะครับช่วยกันคนละไม้ละมือนะรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับ
ตัวเลข
ใช่ป่ะบัญชาเห็นสามห้าเจ็ดเนาะ
นะครับก็จะเป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะครับแต่ถ้าใครเห็นเป็นตัวเลขอื่นตัวเลขแตกกันนะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ
ตรงนี้มัน
เหมือนเลขสามหมดตา เหมือนเลขอะไร
นี่ก็เหมือนเหมือนเหมือนเลขสามนั่นแหละ
อืม
ทีนี้มาก็ มามองทางนี้บางนี้ก็ ไอ้นี่มัน
เนาะ
เจ็ด สี่ นี่มัน
เป็ดบ่ตา
มันเป็นแปด
ยายบอกว่าเหมือนเลขสอง
นี่นี่นี่
แม่เสียแน่นะเลขสอง
อ้าว ยายบอกว่าเหมือน เป็นเลขสอง ตาว่าเลขอะไรอ่ะตา
เดี๋ยวคุณผู้ชมแล้วพาไปดูเลข อ่าผลเจ้าแม่ตะเคียนมาทางนู้นนะฮะ เป็นทะเบียนรถอะไรเดี๋ยวไปดูกันอีกรอบนะ <coughs> นี่ฮะ แปดสามหนึ่งหนึ่งมันเลขทะเบียนเดิมก่อนฮะ แปด สามศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง แปดสามศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง